สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Joom คนมั่กหวยมาแล้วจ้า ทักทายกันได้เนาะจ้ะเนาะ ภาพชัดเสียงชัดบ่พี่น้อง เสียงชัดดีบ่พี่น้อง ทักทายกันได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ล็อกไฟแป๊บหนึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง หวยไทยของเฮาเนาะค่ะ แต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แต้มเดียวเสียดายหลาย เสียดายคักเลย ผู้ใดเสียดาย ผู้ใดเสียดายขอเสียงหน่อยจ้า มันไปตรงกับเลขล็อกเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันไปตรงกับเลขดังเขา เลขดัง52เนาะพี่น้องเนาะ มันมาชนกับเลขเฮาแหม เลขเฮาอุตส่าห์วางให้แต่ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็ไปชนกับเลขดังเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลย เคลื่อนไปซะ เสียดายแฮงเนาะ มันสิมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 825ของเฮาเนาะค่ะเนาะ มันก็เลื่อนไปเป็น538เนาะพี่น้อง เสียดายแฮงเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เนาะค่ะ เบิ่งสูตรของเฮาติล่ะ เสียดายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ เห็นบ่ เกือบมันได้บนล่างเนาะพี่น้อง27 28เนาะพี่น้องมันออก37 38เนาะโอ้ยเนาะ อิหยังมันคือเป็นแนวนั้นเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยว งวด หน้า สิพาเอาคืนปังๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่ามันสิมาเต็มที่แล้วพี่น้องมั่นใจขนาดเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสูตรของเฮานี่ก็เข้ามาตลอดเนาะพี่น้องสูตรของเฮาเข้าตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าของเฮามาจับชน กันใหม่เนาะค่ะเนาะเอาแบบปังๆเลยเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเสียงดังฟังชัดหรือว่าภาพชัดดีบ่เนาะค่ะ มื้อนี้มาไลฟ์สดรอบเช้าเนาะพี่น้องเพราะว่า มันต้องพูดคุยกันหลายเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังอะเฮ็ดสูตรมันโดนเนาะค่ะ คันลงคลิปมันก็สิบ่ได้โดนน่ะเนาะมันสิขาดช่วงเนาะพี่น้องมันบ่ได้ต่อเนื่องเนาะค่ะ ได้เวลามามันก็สิตัดดับไปเลยไฟก็ได้ มันเครื่องมันก็สิ ร้อนจะได้บุ พี่น้อง กับผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ทักทายกันได้พี่น้องมาเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ เบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ ไปไสกันหมดน้อ หวยลาวลงให้แล้วเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหวยลาวลงให้แล้วเนาะค่ะ สำหรับหวยลาวของเฮาเฮาลงให้แล้วเด้อพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งกันได้เนาะค่ะ นี่หวยลาวของเฮา ลงให้แล้วเด้อพี่น้องหวยลาวเนาะค่ะ ก็จัดกันเนาะค่ะเนาะ3ตัวหลายเป็นหยังคือหลายจับวินให้มันครบทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ สูตรหวยแต่ละสูตรบ่คือกันเด้อพี่น้องมันก็เลยแบบ บ่นั่นเนาะค่ะ หวยลาวก็ต่างหากหวย Hanoi ก็ต่างหากเนาะค่ะเนาะสูตรมันหวยไทยแฮ่ง สูตรหลายเนาะค่ะหวยไทย เอามาจับชนกันเนาะค่ะ หลายสูตรหลายอย่างเนาะพี่น้อง เสียดายแรงเนาะพี่น้อง นี่ เราก็มาเบิ่งว่า หวยไทยของเราออกหยังเนาะพี่น้องเนาะ หวยไทยงวดที่แล้วออก ผู้บางคนเพิ่นว่าบ่ทันได้จ่ายค่า นั่นค่าเลขค่าเบอร์ งวดใหม่มาแล้วติว่าซั่น มาแล้วล่ะ มาลงก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิหาว่าไปเอาเลขของคนอื่นมาเนาะค่ะเนาะ สูตรของเฮามีสูตรต่างหาก เนาะค่ะ ก็มาลงให้ก่อนเนาะค่ะ คืองวดที่แล้วลงให้ก่อนเห็นบ่งวดที่แล้วลงหวยไทยหลายคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามามื้อสุดท้าย มาชนเลขดังซ้ำโอ้เสียดายมึงดูมึงมันออก835กับ538เห็นบ่พี่น้อง บ่ให้ว่าเราก็จะสิให้ว่าจั่งใดเนาะค่ะเห็นบ่ออก เป็นบ้าเป็นบอไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> เลขมันสิมาอยู่แล้วนี่นะเนี่ยมันสิมาอยู่แล้วเนี่ยเห็นบ่ มีเลขอยู่3ตัวรางวัลที่1พี่น้องมันเป็นไปได้จั่งใด เนาะค่ะ กะแล้วแต่ทุกคนที่คิดเอาเนาะค่ะเนาะมันเป็นไปแล้วเนาะค่ะ มันสิมาเลขเฮาตรงๆอยู่แล้วมันคือฉลับไปออกจั่งซี้บุ เสียดายแรงมีแต่คนบอกเสียดายเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังงวดนี้เฮามาเอาใหม่เนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮาเด่น5 <coughs> มันบัดไปอยู่หลักร้อยเนาะพี่น้อง <coughs> มันไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะ กะมาเบิ่งงวดนี้เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาให้กัน38อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันก็มาอยู่เด้อพี่น้อง38เนาะค่ะ38อันนี้36 57 27 38อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งมา เอาคืนงวดใหม่เนาะค่ะ หวังว่ามันสิได้เนาะพี่น้อง ก็หวังกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ภาพชัดดีบ่จ๊ะ เว้าสู่กันฟังแหน่ว่าภาพชัดดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันคนเฮ็ดคลิปบ่เห็นเดะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สิปรับหลายย้านมันหลุด เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งกันฟังเนาะค่ะ มันหมุนนะพี่น้องเนาะ หมุนที่กะคนก็หายก็หลุดไปเนาะค่ะ ภาพก็ชัดดีอยู่เนาะพี่น้อง เห็นกันอยู่เนาะค่ะ เราก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง ถ้ามันหลุดก็อย่าสว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่า เน็ตเนาะค่ะ